สวัสดีครับทุกคน ในวิดีโอนี้เราจะมาลองใช้ Aerogram ในการสร้าง Workflow ที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เช่น การแตกไอเดีย การทำซ้ำ และเชื่อมต่อหลายโมเดล ในกรณีนี้เราจะสวมบทบาทเป็นแฟชั่นครีเอเตอร์ที่กำลังวางแผนถ่ายภาพแฟชั่นในประเทศกรีซ และเราจะขอให้ เอ ไอ ช่วยเสนอ สาม สถานที่ถ่ายภาพที่โดดเด่นและไม่เหมือนใคร เราเริ่มต้นมาโดยมีการ์ดสองใบบนบอร์ด โดยขั้นตอนที่ หนึ่ง เราจะให้ เอ ไอ ช่วยวางแผนสถานที่ถ่ายภาพ ส่วนขั้นตอนที่ สอง จะนำหนึ่งในสถานที่นั้นมาสร้าง prompt สำหรับสร้างภาพสถานที่แบบละเอียด มาเริ่มต้นกันด้วยการรันการ์ดขั้นตอนที่ หนึ่ง เพื่อให้ เอ ไอ สร้างรายชื่อสถานที่ออกมา เอ ไอ ได้แนะนำสถานที่ที่ยอดเยี่ยมมาให้เรา สาม แห่ง มาดูสถานที่แรกกันครับ เราจะเชื่อมการ์ดแรกเข้ากับการ์ดที่ สอง ซึ่งจะขอให้ เอ ไอ สร้าง prompt ภาพของสถานที่แรกออกมา โดยให้เป็นมุมสำหรับถ่ายรูป และให้สร้างออกมาแตกต่างกัน สอง แบบ ก่อนจะรันเราจะเปลี่ยนโมเดลเป็น Gemini จากนั้นให้กดรัน ตอนนี้เราได้มุมถ่ายภาพ สอง แบบที่ชัดเจนและแตกต่างกัน จากนั้นเราจะสร้างภาพจากทั้งสอง prompt แต่ทำแยกกัน ตรงนี้แหละครับที่เราจะเริ่มใช้ความสามารถในการแตก Workflow ขั้นแรกเราจะเพิ่มการ์ดข้อความใหม่ แล้วขอให้ เอ ไอ แยกเฉพาะ prompt แรกออกมาจากผลลัพธ์ของขั้นตอนที่ สอง วิธีนี้จะช่วยให้เราทำงานกับไอเดียแต่ละอันได้อย่างเป็นอิสระ จากนั้นเราจะเชื่อมการ์ดนี้เข้ากับการ์ดภาพ เราจะเลือกใช้โมเดล Flux เพื่อเปรียบเทียบกัน เราจะทำซ้ำการ์ดภาพนี้ แล้วเปลี่ยนโมเดลของการ์ดใบใหม่เป็น Luma Photon ตอนนี้เราสามารถสร้างภาพ สอง สไตล์โดยใช้คนละโมเดลมาเปรียบเทียบกันได้เลย เพื่อให้เร็วขึ้นเราสามารถลากครอบการ์ดทั้งสอง แล้วรันพร้อมกันได้ทันที ต่อไปเราจะสร้าง Workflow สำหรับมุมถ่ายรูปจุดที่ สอง เพื่อให้บอร์ดของเราเป็นระเบียบ เราจะจัดกลุ่มโดยใช้ Section และนี่คือส่วนที่ Aerogram ช่วยให้งานของคุณง่ายขึ้น แทนที่จะสร้างใหม่ทั้งหมด เราสามารถทำซ้ำ Section ได้ทั้งชุด ตอนนี้เราก็ได้ Workflow เดิมที่ถูกคัดลอกมาเรียบร้อย สิ่งที่ต้องทำมีแค่อย่างเดียว คือเปลี่ยนคำสั่งในการ์ดข้อความให้เป็น prompt ที่ สอง แทน แล้วเราก็สามารถรันทั้ง section ได้ในคลิกเดียว Aerogram จะทำงานตามลำดับการเชื่อมโยงของการ์ด มันจะรันการ์ดข้อความก่อนเพื่อสร้าง prompt แล้วรันการ์ดภาพทันทีที่ prompt พร้อม เห็นไหมครับว่าการแตกและทำซ้ำ Workflow เพื่อสร้างไอเดียหลายแบบทำได้ง่ายแค่ไหน
ต่อไปเรามาต่อยอดอีกนิด ตอนนี้เราทำครบทุกขั้นตอนสำหรับสถานที่ถ่ายภาพแห่งแรกแล้วสำหรับสถานที่ที่ สอง เราสามารถเลือกทั้งสอง section แล้วทำซ้ำทุกอย่างได้เลย เพียงแค่แก้คำสั่งเล็กน้อย ในการ์ดที่ สอง เปลี่ยนคำสั่งให้เป็นสถานที่ถ่ายภาพแห่งที่ สอง จากนั้นก็สามารถรัน Workflow ใหม่ทั้งหมด เพื่อสร้างภาพสำหรับมุมถ่ายรูปของสถานที่นั้น แค่นี้เองครับ ในเวลาไม่กี่นาทีเราก็สามารถเปลี่ยนจากแผนธรรมดาธรรมดาไปเป็นสตอรี่บอร์ดของมุมถ่ายรูปที่หลากหลาย พร้อมหลายทางเลือกทั้งสถานที่และสไตล์ นี่แหละครับ คือพลังของการต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ด้วย
Aerogram
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ